วันนี้มา ทำอะไรครับพี่มายื่นเรื่องหรือมาตามเรื่องครับ
คุณเป็นใครเนี่ย
ผมเป็นเจ้าหน้าที่
เป็นเจ้าหน้าที่ปปชเนี่ยแหละครับ
ครับ
ไม่เห็นแต่งเครื่องแบบสีกากีเลย
ครับ
วันนี้ไม่ได้แต่งเครื่องแบบพี่
ปปช ไม่จำเป็นต้องแต่งรูปแบบครับพี่ครับผมใช่ครับ
เหรออ๋อ เพราะอะไรได้สิทธิพิเศษเพราะอะไรมันเป็น คุณจะเดินเข้ามาต่อตัดหน้าผมสิ
เปล่าพี่ไม่ใช่ผมไม่จะเชิญพี่ไป
ไม่ต้องมาเชิญ มาเชิญทำไมล่ะปปชนี่ไว้ทำอะไร
เอาพี่
ปปชไว้ทำอะไร
นี่ผมมาต้อนรับประชาชน
ไม่ต้องมาต้อนรับคุณ
ไม่ได้ครับต้องดูแลครับ
ไม่ต้องมาดูแลอย่าเข้ามาใกล้
แล้วพี่จะทำอะไรผมจะได้ดูแลถูก
ไม่ต้องไม่ต้อง
งั้นไม่ได้พี่ต้องถามผมต้องถามว่าพี่มาทำอะไรครับ
ปปชเอาอย่างนี้
ถ้าพี่มาติดต่อผมจะได้ดำเนินการ
เอาอย่างนี้
ได้
กูถามมึงก่อนว่าปปชมีไว้ทำอะไร
พี่พูดผิดกะไม่ดีไม่น่ารัก
ไม่เป็นไร ไม่น่ากูไม่ให้มึงรักกู
ไม่ได้ครับไม่ได้ครับไม่ได้ครับคือปปช ยินดีต้อนรับประชาชนทุกคนแต่ผมว่าต้องถามก่อนว่าพี่มาติดต่อทำอะไร
ก็กูถามมึงว่าปปชมีหน้าที่ทำอะไร
แล้วแต่ถ้าพี่ไม่บอกก็ไม่ได้ครับผมพี่ต้องบอกพี่มาทำผมจะได้เชิญไปถูกว่าให้ไปตรงไหน
ฮะ กูเคยมาแล้วหลายครั้งแล้วมาร้องเรียน
แล้วคู่ครับเดี๋ยวติดแขกอยู่แป๊บนึง เดี๋ยวพี่แป๊บนึงแป๊บนึงแป๊บนึง
อ้าวไอ้เลขา ไอ้เลขาอยู่ไหน
พอครับถ้าอย่างนั้นไม่ได้นะครับ
ไม่ได้ก็ไม่ได้สิมาขวางทำไมกูจะมาร้องเรียนมาเสียเวลาทำไม
พี่ก็จะโวยวายดิครับ
ก็มาขวางกูทำไมล่ะ
ก็เดี๋ยวผมจะพาไป
ก็มาขวางกูทำไม
เดี๋ยวพี่
กูมาถึงกูก็พูดดีๆอะ
ไม่ได้
ฮะ
พี่เหรอพูดดีๆ
ก็ก่อนหน้านี้กูพูดดีๆหรือเปล่า
พี่จะควักอะไรครับ
อะไร
จะควักอะไรเหรอครับเมื่อกี้เห็นจะควักอะไรหรือเปล่าเมื่อกี้เห็นจะควักกระเป๋า
จะควักเรื่องว่ามาทำอะไร
ก็นี่ไงผมจะได้พี่ควักมาจะได้จัดการให้
ก็กูบอกแล้วว่าจะมาร้องเรียนนี่ไง